ทำไมรถ Hybrid ถึงใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ใส เช่น 0W20 0W16 และ 0W8 แล้วเจ้าตัวเลขความหนืดนี่มันบ่งบอกอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาดูการทำงานของน้ำมันเครื่องรถยนต์ Hybrid ความหมายของเลขความหนืดและรายละเอียดอื่นๆกันครับ ภายในเครื่องยนต์รถของเราจะมีชิ้นส่วนที่อยู่ใกล้กันมากๆครับ เช่นแหวนลูกสูบกับผนังกระบอกสูบ ซึ่งจะต้องอยู่ติดกันเพื่อที่จะซีลแรงดันจากการจุดระเบิดให้อยู่ในห้องเผาไหม้ ก้านสูบกับข้อเหวี่ยงที่ต้องส่งแรงหากันโดยไม่ขูดกันเป็นรอย จนไปถึงแคมชาร์ฟที่จะไปดันกระเดื่องและเปิดปิดวาล์ว สาเหตุที่ชิ้นส่วนพวกนี้มันอยู่ติดกันได้ โดยไม่เสียดสีกันจนทำลายตัวเอง ก็เพราะมีน้ำมันเครื่องหล่อลื่นอยู่ระหว่างชิ้นส่วนต่างๆครับ น้ำมันเครื่องจะถูกปั๊มจากอ่างไปยังชิ้นส่วนต่างๆ ซึ่งมันจะไปเคลือบเป็นชั้นฟิล์มบางๆ อยู่บนชิ้นส่วนนั้น ทำให้แทนที่ชิ้นส่วนมันจะขูดกัน มันก็จะลอยอยู่บนชั้นฟิล์มน้ำมันเครื่อง เหมือนเราเล่น wakeboard ไปบนผิวน้ำ เครื่องยนต์ก็เลยทำงานได้แบบลื่นๆ และสึกหรอน้อยครับ แต่เครื่องยนต์มันมีแรงเป็นร้อยแรงม้าเลยนะ ถ้าเราเอาแรงเท่ากับม้าเป็นร้อยตัวไปกดลงบนข้อเหวี่ยงที่ทาน้ำมันเครื่องไว้น้ำมันเครื่องมันก็จะแหวกออกไปข้างๆ แล้วชิ้นส่วนมันก็จะกระแทกกันพังอยู่ดีสิ นี่แหละครับเป็นสาเหตุที่น้ำมันเครื่องมันต้องมีความหนืดกว่าน้ำเปล่า น้ำมันเครื่องจะถูกดูดจากอ่าง แล้วปั๊มผ่านรูตรงกลางข้อเหวี่ยงไปยังรูเล็กๆ ตรงที่ข้อเหวี่ยงต่อกับก้านสูบ ซึ่งระหว่างข้อเหวี่ยงกับก้านสูบก็จะมีแบริ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าข้อเหวี่ยงนิดหนึ่งครับทำให้มีช่องเล็กๆ ระดับเสี้ยวมิลลิเมตรอยู่ น้ำมันเครื่องก็จะไปดันในช่องแบริ่งนี้แหละครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องต้องมีแรงดันและความหนืดที่เหมาะสม และช่องว่างหรือ clearance ระหว่างแบริ่งก็ต้องมีขนาดที่เหมาะสม มันถึงจะดันไม่ให้ข้อเหวี่ยงขูดกับแบริ่งแล้วทำลายตัวเองได้ ความหนืดของน้ำมันเครื่องจะวัดด้วยตัวเลข viscosity grade ครับ ยิ่งเลขเยอะก็จะยิ่งหนืด เช่นน้ำมันเครื่องเบอร์ 20 จะหนืดน้อยกว่าน้ำมันเครื่องเบอร์ 30 แต่ก็มีปัญหานิดหนึ่ง คือความหนืดของมันเปลี่ยนตามอุณหภูมิด้วยครับ ถ้ารถเราเหมาะกับการใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ 20 ตอนเครื่องอุ่น ตอนเครื่องเย็นมันก็อาจจะหนืดเกินไปครับ ส่วนถ้าใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ 0 พอเครื่องร้อนมันก็จะใสเกินไป น้ำมันเครื่องที่เราเห็นกันบ่อยๆ เลยจะเป็นแบบ multigrade ครับ เช่น 0W20 คือที่อุณหภูมิ 40 องศา ความหนืดมันจะเท่ากับน้ำมันเครื่องเบอร์ 0 ส่วนที่อุณหภูมิ 100 องศา ความหนืดมันจะเท่ากับเบอร์ 20 ทำให้น้ำมันเครื่องทำงานได้ดีทั้งตอนเครื่องเย็นและเครื่องร้อนครับ รถกับน้ำมันเครื่องก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบเอวังประการฉะนี้ ยังไม่จบครับ จากที่เล่าไปคือน้ำมันเครื่องเขาจะวัดความหนืดที่ 40 กับ 100 องศา ซึ่งในเครื่องยนต์มันไม่ได้ 100 องศาเสมอไปครับ คือถึงแม้เข็มวัด oil temp จะบอกว่า100กว่าองศา แต่มันก็มีหลาย ๆ จุดที่อุณหภูมิสูงกว่านั้นครับ เช่น ใต้แหวนสูบหรือที่แกนเทอร์โบ เลยมีวิธีวัดความหนืดของน้ำมันเครื่องอีกแบบครับ เรียกว่า High Temperature High Shear หรือ HTHS Viscosity ซึ่งเขาจะวัดความหนืดของน้ำมันเครื่องที่ 150 องศา ในสภาพแวดล้อมที่มีแรงเฉือนสูงครับ เดี๋ยวนะ สภาพแวดล้อมที่มีแรงเฉือนสูงนี่มันคืออะไรล่ะ มันก็คือสภาพแบบผลไม้ในโถปั่นตอนเขากำลังทำสมูทตี้ครับ มันก็จะโดนใบมีดเฉือนรัวๆแบบนี้ ซึ่งในเครื่องยนต์ที่มีชิ้นส่วนที่ขยับเร็วๆ เช่นแหวนสูบ กวาดน้ำมันเครื่องออกจากกระบอกสูบที่ 8,000 รอบต่อนาที หรือน้ำมันเครื่องถูกรีดออกจากเฟืองที่หมุนเร็วๆ น้ำมันเครื่องก็จะมีสภาพเหมือนโดนเฉือนแบบเดียวกับน้ำปั่นครับ ซึ่งในสภาพแวดล้อมแบบนี้ ถ้าสารเสริมความหนืดของน้ำมันเครื่องทำงานได้ไม่ดี หรือน้ำมันเครื่องเก่าเกินระยะเปลี่ยนไปมากๆ ความหนืดของน้ำมันเครื่องก็จะเปลี่ยนไปทำให้ความสามารถในการปกป้องและหล่อลื่นเครื่องยนต์ก็จะลดลงครับ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงหัวเชื้อน้ำมันเครื่องหลายๆยี่ห้อที่เคยเป็นข่าวว่าทำเครื่องพัง การจะมั่นใจได้ว่าน้ำมันเครื่องทำงานได้ดีตลอดอายุการใช้งาน เลยต้องเลือกน้ำมันเครื่องที่ได้มาตรฐานอย่าง API SP หรือ ILSAC GF6 และเลือกยี่ห้อที่ไว้ใจได้ครับ จากที่พูดไปก็คงดูเหมือนว่าน้ำมันเครื่องหนืดจะปกป้องเครื่องยนต์ได้ดี งั้นก็ใช้น้ำมันเครื่องที่หนืดที่สุดที่หาได้สิครับ อ่ะน้องซื้อจระบี4 ลิตรกับกล่องน้ำมันเครื่องอันนึง แต่ถ้าลงรายละเอียดลึกๆ มันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นครับ การที่น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดเยอะๆ ถูกรีดออกจากแหวนสูบหลายร้อยครั้งต่อวินาที มันจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานครับ คือแทนที่แรงจากเครื่องจะไปหมุนล้อ มันก็ต้องเสียแรงมาดันน้ำมันเครื่องแทน อันนี้ถ้าเราคิดภาพน้ำมันเครื่องถูกดันออกจากเครื่อง มันก็จะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ ก็แค่แหวนสูบรีดน้ำมันเครื่องออกจากกระบอกสูบ กับเฟืองที่ดันน้ำมันเครื่องในปั๊มน้ำมันเครื่อง แต่เนื่องจากของเหลวมันหนักและบีบอัดไม่ได้ครับ พอชิ้นส่วนดันน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ต้องไหลไปที่อื่น เพื่อให้ชิ้นส่วนนั้นขยับได้ มันเลยใช้พลังงานเยอะเหมือนเราว่ายน้ำในของเหลวหนืดๆครับ รถ Hybrid และรถรุ่นใหม่ๆ ก็เลยแก้ปัญหานี้ด้วยการลดความหนืดของน้ำมันเครื่องลง เช่น 0W20 0W16 และล่าสุดก็มี 0W8 คือเอาให้มันปกป้องเครื่องยนต์ได้ แต่ไม่หนืดจนเปลืองน้ำมันครับ ซึ่งเครื่องยนต์ก็ต้องออกแบบมาให้รองรับน้ำมันเครื่องที่มีความหนืดน้อยลงด้วยนะครับ พอเห็นความใสของน้ำมันเครื่องรุ่นใหม่ๆ ที่ใสอย่างกับน้ำแอปเปิลหลายๆคนก็คงตั้งคำถามว่า Sandwish Media กำลังหิวอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวไม่ใช่ หลายๆคนคงตั้งคำถามว่ามันจะไม่ทำเครื่องพังใช่ไหม ถ้าเครื่องออกแบบมาให้ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์นั้นอยู่แล้วก็ไม่พังครับ แต่ต้องใช้กับเครื่องที่ออกแบบมาให้รองรับเท่านั้นนะ ถ้าน้ำมันเครื่องมีแรงดันและความหนืดที่เหมาะสม ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องชิ้นส่วนในเครื่องขูดกัน เครื่องก็จะแทบไม่สึกหรอเลยครับ ซึ่งเทคโนโลยีการประกอบเครื่องในปัจจุบันก็พัฒนาไปไกล จนเรื่องการสึกหรอของชิ้นส่วนต่างๆ เวลาขับปกติมันไม่เป็นปัญหาแล้ว ดังนั้นวิธีดูแลเครื่องยนต์ให้อยู่ได้นานที่สุดก็คือใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพดี ที่มีเบอร์ความหนืดตามที่ผู้ผลิตกำหนด แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ตรงตามระยะเวลาที่ควรครับ เอาล่ะ เมื่อกี้เราพูดว่าเวลาขับปกติ แล้วอะไรคือขับปกติล่ะ การขับปกติก็คือการใช้รถในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ เราสตาร์ทรถแล้วก็ขับไปที่ที่เราจะไป ทีนี้มาดูรถ Hybrid กันบ้าง เราสตาร์ทรถแล้วรถมันก็ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า จนขับไปถึงความเร็วระดับหนึ่ง อยู่ดีๆ เครื่องมันก็ติดขึ้นมาเพื่อรับช่วงต่อ แล้วพอเราหยุดรถเครื่องมันก็จะดับ การที่เครื่องติดขึ้นมาเพื่อออกแรงเยอะแป๊บหนึ่ง แล้วก็ดับดับติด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 ดับดับสลับกันทั้งวันเนี่ย มันไม่เห็นจะปกติเลย ก็ใช่ครับ รถ Hybrid และรถที่มีระบบ start stop จะไม่ได้ติดเครื่องตลอดแบบรถทั่วๆไปทำให้น้ำมันเครื่องเย็นกว่ารถที่ติดเครื่องไว้ตลอด ซึ่งเหล่า car guy ทั้งหลายก็คงรู้ว่า ขับรถตอนเครื่องเย็นมันจะทำให้เครื่องสึกหรอเยอะ และเครื่องยนต์จะสึกหรอเยอะที่สุดก็ตอนสตาร์ท เพราะเครื่องหมุนโดยที่น้ำมันเครื่องยังไม่มีแรงดัน งั้นที่พูดมาเนี่ยมันก็ฝันร้ายของเครื่องสันดาปภายในเลยสิ ทั้งใช้น้ำมันเครื่องความหนืดน้อย ทั้งใช้งานตอนที่เครื่องเย็น ทั้งติดเครื่องแล้วเร่งเครื่องทันที แต่วันนี้เราไม่ได้มาสร้างความหวาดกลัวครับ และเครื่องยนต์มันก็ไม่มีชีวิต มันก็เลยฝันไม่ได้ เราจะมาบอกว่าปัญหาพวกนี้ผู้ผลิตเขาก็รู้ครับ เขาก็เลยต้องออกแบบเครื่องมาให้รองรับการใช้งานในสภาพแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตข้อเหวี่ยงให้ทำงานในสภาพที่แรงดันน้ำมันเครื่องน้อยได้ หรือปั๊มน้ำมันเครื่องไฟฟ้าที่จะสร้างแรงดันได้ก่อนที่เครื่องจะหมุน จนไปถึงมอเตอร์สตาร์ทที่ทนขึ้น และ capacitor สำรองไฟ ในรถที่ใช้ระบบ start stop นอกจากที่ผู้ผลิตเขาจะออกแบบเครื่องให้รองรับกับสภาพการใช้งานของรถ Hybrid แล้ว น้ำมันเครื่องที่ใช้ต้องออกแบบมาให้รองรับกับการใช้งานแบบรถ Hybrid เหมือนกันครับ เช่นน้ำมันเครื่อง motul Hybrid 0W20 น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ที่ถูกพัฒนามาให้ใช้งานกับรถ Hybrid และ Plug-in Hybrid ที่ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ 0W20 โดยเฉพาะครับ สามารถปกป้องและทำความสะอาดเครื่องยนต์ Hybrid ได้ดีทั้งตอนที่น้ำมันเครื่องเย็นจนไปถึงที่ร้อนจัดๆแบบใต้แหวนสูบ และยังมีอายุการใช้งานยาวนาน โดยเทคโนโลยีสังเคราะห์แท้ 100% มาตรฐาน API SP USAC GF6 นอกจากปกป้องเครื่องยนต์แล้ว motul ก็ให้ความสำคัญด้านความประหยัดไม่แพ้กัน ด้วยค่าความหนืดที่ต่ำและค่า HTHS Viscosity ที่ 2.6 มิลลิพาสคาล second ทำให้เครื่องหมุนได้ลื่นและประหยัดน้ำมัน แต่ก็ยังคงความสามารถในการปกป้องเครื่องยนต์อยู่ เรียกว่าเอาอยู่ทุก moment การเดินทางเลยจริงๆครับ หากสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย หรือ Official Shop ใน Shopee และ Lazada เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ เอาล่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี